แบบสำรวจความชอบของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง รายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอ รหัสวิชา ไอ สามสองศูนย์สอง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้จัดทำ นางสาวชุติกาญจน์ อัคสูร เลขที่ เจ็ด นางสาวเปรมกมล รัฐอินทร์ เลขที่ สิบสอง นางสาวศิริรัตน์ เนตรแสงสี เลขที่ สิบแปด นางสาวนันทภัทร บุญแจ้ง เลขที่ ยี่สิบห้า นางสาวฐิติวรดา คงกล่อม เลขที่ ยี่สิบเก้า นางสาวเยาวภา อยู่ทิม เลขที่ สามสิบเอ็ด ครูที่ปรึกษา ครูนงลักษณ์ มาตชัยเคน จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย รายงานฉบับนี้ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอ ไอ เอส ไอ สามศูนย์สองศูนย์สอง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา พิษณุโลก อุตรดิตถ์ ที่มาและความสำคัญของปัญหา ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนไม่น้อยที่ไม่รู้ว่าตนชอบเรียนวิชาอะไร ถนัดด้านอะไร ซึ่งนักเรียนบางกลุ่มอาจจะยังไม่แน่ใจ หรือมีเหตุผลมากมายที่ทำให้ตัดสินใจไม่ได้ว่าตนเองชอบเรียนวิชาอะไร ในการวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเด็กไทยในแต่ละปี ผลการเรียนเฉลี่ยอยู่ในระดับต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน เกิดจากปัจจัยหลายอย่าง เช่น สภาวะแวดล้อมทางสังคม ที่เกิดความเปลี่ยนแปลงไปมาก สภาพแวดล้อมการเลี้ยงดู ทั้งที่บ้านและโรงเรียน ปัญหาจากตัวเด็กนักเรียน ปัญหาครอบครัวที่มีฐานะยากจน และปัญหาจากโรงเรียน สาเหตุมาจากการแข่งขันทางการเรียน แรงจูงใจจากสิ่งแวดล้อมภายนอก การที่เด็กจะชอบวิชาใดวิชาหนึ่ง ครูผู้สอนก็มีส่วนสำคัญมาก เพราะบางรายวิชา ครูผู้ฝึกสอนก็เป็นสาเหตุที่ทำให้นักเรียนไม่ชอบเรียนวิชานั้นๆ ทำให้ไม่เข้าใจเนื้อหาที่ครูสอน ไม่ชอบวิธีการสอนของครู และการเรียนในแต่ละวันมักมีหลายวิชา ความยากง่ายก็แตกต่างกัน เด็กแต่ละคนจะมีความถนัดแตกต่างกันออกไป เมื่อมีวิชาที่ไม่ถนัดก็จะทำให้เด็กไม่อยากเรียนวิชานั้น ไม่อยากสนใจ เด็กบางคนเรียนรู้ได้ดีจากการอ่าน บางคนเรียนรู้ได้ดีจากการฟัง บางคนเรียนรู้ได้ดีจากการลงมือปฏิบัติ ดังนั้น รูปแบบการเรียนที่เหมาะสมของแต่ละคนจึงแตกต่างกันออกไป ในการเรียนของนักเรียนส่วนมาก มักจะชอบวิชาตนเองถนัด หรือมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเรื่องนั้นอยู่แล้ว ซึ่งในการเรียนวิชาที่ชอบนั้น จะทำให้ผู้เรียนมีความสุขและอยากเรียนมากขึ้น นอกจากนั้น เราจำเป็นที่จะต้องดูความสามารถที่มีต่อวิชานั้นๆด้วย ว่าเราสามารถที่จะปฏิบัติตามได้หรือไม่ มีพื้นฐานในรายวิชาที่เรียนอย่างไร ซึ่งปัจจุบันมีการทดสอบสมรรถภาพของผู้เรียน ว่าเราจัดอยู่ในเกณฑ์ใด ระดับไหน เราจะสามารถต่อยอดได้หรือไม่ การที่เด็กไทยอ่านหนังสือน้อยอาจจะเป็นปัญหาใหญ่เพราะไม่รู้ว่าตนเองชอบและถนัดวิชาไหน ซึ่งอยากจะเรียนให้จบๆ แล้วก็เลือกไม่ถูกว่าจะต่อคณะไหน อย่างไร รวมถึงเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทในสังคมไทย ทำให้เด็กไทยสนใจในเทคโนโลยีมากขึ้น หากไม่ได้รับการส่งเสริมจากครอบครัว อาจจะทำให้เด็กรุ่นใหม่โตขึ้นมา โดยอาศัยแต่เพียงการดู การฟัง การเล่นเพียงอย่างเดียว และจะไม่มีเป้าหมายในการเรียนต่อในอนาคต ดังนั้น ผู้จัดทำจึงมีความประสงค์ที่จะจัดทำแบบสำรวจความชอบของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนนครไทย ที่มีต่อรายวิชาต่างๆ ขึ้น เพื่อให้ทราบว่านักเรียนส่วนใหญ่ชอบเรียนวิชาอะไร และหาสาเหตุว่าเหตุใดนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง โรงเรียนนครไทย จึงชอบเรียนในรายวิชานั้นๆ วัตถุประสงค์ของการศึกษา หนึ่ง เพื่อสำรวจความชอบของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนนครไทย ที่มีต่อรายวิชาต่างๆ สอง เพื่อศึกษาสาเหตุที่ทำให้นักเรียนชอบเรียนในรายวิชาต่างๆ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง โรงเรียนนครไทย สมมุติฐานของการศึกษา ถ้านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง โรงเรียนนครไทย ชอบวิชาคณิตศาสตร์มากที่สุด ดังนั้นวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่เรียนเข้าใจมากที่สุด ขอบเขตของการศึกษา หนึ่ง ประชากร กลุ่มตัวอย่าง ประชากร นักเรียนโรงเรียนนครไทย อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง โรงเรียนนครไทย เนื้อหาที่ใช้ในการศึกษา การศึกษาครั้งนี้ มุ่งสำรวจความชอบของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนนครไทย ที่มีต่อรายวิชาต่างๆ จำแนกเป็นสองส่วนได้แก่ หนึ่ง ความชอบในรายวิชาต่างๆ สอง สาเหตุที่ทำให้ชอบเรียนในรายวิชาต่างๆ สาม ระยะเวลาที่ใช้ในการศึกษา หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นิยามศัพท์เฉพาะ หนึ่ง แบบสำรวจ หมายถึง การซักถามบุคคล เกี่ยวกับหัวข้อเดียวหรือหลายๆ หัวข้อ แล้วนำคำตอบมาอธิบายและสรุปผล สอง ความชอบ หมายถึง ความพึงพอใจกับอย่างใดอย่างหนึ่ง ตัวแปรที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ตัวแปรต้น คือ รายวิชาต่างๆ ตัวแปรตามคือจำนวนนักเรียนที่ชอบในรายวิชาต่างๆ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง คาดว่าจะได้ทราบว่านักเรียนส่วนใหญ่ชอบเรียนอะไร สอง คาดว่าจะได้ทราบเหตุผลที่ทำให้นักเรียนชอบเรียนในรายวิชาต่างๆ วิธีการศึกษา การศึกษาค้นคว้า เป็นประเภทสำรวจ ทดลอง มีขั้นตอนการศึกษาค้นคว้าดังนี้ หนึ่ง สำรวจความชอบของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง ที่มีต่อรายวิชาต่างๆ จำนวน สี่สิบ คน สอง สร้างแบบสอบถามความชอบของนักเรียนที่มีต่อรายวิชาต่างๆ สาม ให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง จำนวน สี่สิบ คนทำแบบสอบถาม สี่ นำผลสำรวจมาอภิปรายและสรุปผล ภาพประกอบวิธีดำเนินการศึกษา เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา เครื่องมือที่ใช้ในการทำโครงงานนี้ คือ แบบสอบถาม Google Form ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลความชอบของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนนครไทย ที่มีต่อรายวิชาต่างๆ โดยแบ่งเป็นสองส่วนดังนี้ การเก็บรวบรวมข้อมูล หนึ่ง สร้างแบบสอบถาม Google Form และส่งให้ใน ไลน์ สอง ดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูล โดยวิธีแจกแบบสอบถามให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่สิบ คน และเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยตนเอง การวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง วิเคราะห์สภาพของกลุ่มตัวอย่างโดยใช้ค่าเฉลี่ยเสนอในรูปแบบของตาราง สอง วิเคราะห์จากการสำรวจจำนวนและความชอบส่วนใหญ่ของกลุ่มตัวอย่างในนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนนครไทย โดยหาค่าร้อยละ สาม นำผลมาวิเคราะห์ทางสถิติ ผลการศึกษาค้นคว้า จากข้อมูลที่ปรากฏในกราฟ จะสังเกตได้ว่า วิชาที่มีคนชอบมากที่สุด คือ วิชาคณิตศาสตร์ จำนวน สิบสี่ คน คิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วิชาที่มีคนชอบเป็นอันดับสอง คือ วิชาภาษาอังกฤษ จำนวน เก้า คน คิดเป็น ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วิชาที่มีคนชอบเป็นอันดับสาม คือ วิชาวิทยาศาสตร์ จำนวน แปด คน คิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิชาที่มีคนชอบเป็นอันดับสี่ คือ วิชาภาษาไทย จำนวน เจ็ด คน คิดเป็น สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วิชาที่มีคนชอบน้อยที่สุด คือ วิชาสังคม จำนวน สาม คน คิดเป็น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่ชอบ อันดับหนึ่ง คือ ชอบคิดคำนวณ อันดับสอง คือ นำไปต่อยอดได้หลากหลาย สนุกที่ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ อันดับสาม คือ ชอบทดลอง วิทยาศาสตร์น่าสนใจ อันดับสี่ คือ ชอบอ่านวรรณคดี ไม่ต้องใช้ความจำเยอะ อันดับห้า คือ เป็นวิชาที่อยู่รอบตัวเรา เรียนง่ายเข้าใจง่าย สรุปผลการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดหนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนนครไทยส่วนใหญ่ ชอบเรียนวิชาคณิตศาสตร์ สอง เหตุผลที่ทำให้นักเรียนชอบเรียนในรายวิชาต่างๆ คือ ชอบวิธีการสอนของครูผู้สอน มีความถนัดส่วนบุคคล และมุ่งที่จะนำความรู้ในรายวิชานั้นๆไปต่อยอดในอนาคต ข้อเสนอแนะ จากการศึกษามีข้อเสนอแนะดังนี้ หนึ่ง การฝึกทักษะในการดำเนินการทำโครงงานของผู้เข้าร่วม และคณะผู้จัดทำโครงงาน สอง ควรมีการสำรวจข้อมูลรายวิชาที่นักเรียนไม่ชอบเรียน และหาสาเหตุที่ทำให้ไม่ชอบเรียนควบคู่ไปด้วย เพื่อนำมาเปรียบเทียบว่า ส่วนใหญ่ชอบหรือไม่ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการพิมนารานุปิง ผู้อำนวยการโรงเรียนนครไทย และครูนงลักษณ์ มาตชัยเคน ครูที่ปรึกษาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ที่ได้กรุณาให้คำปรึกษา แนะนำ และปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องในการทำการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ตั้งแต่ต้นจนสมบูรณ์ คณะผู้จัดทำขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงไว้ ณ ที่นี้